สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะคะกับกายใจ Lifestyle Cooking มาดูกันว่าเมนูวันนี้จะเป็นอะไรอ่าสำหรับบรรยากาศแบบนี้แล้วก็เมนูดีๆในวันนี้เราจะขอนำเสนอเป็นเมนูกรีนสมูทตี้มาดูซิว่ากรีนสมูทตี้ของเราเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง กรีนสมูทตี้วันนี้ก็จะประกอบไปด้วยหนึ่งอันนี้เลยมีกล้วยมีแอปเปิ้ลแล้วก็มีสับปะรดแล้วก็มี ผักใบเขียวที่เรียกว่าพาสเล่อันนี้มันดียังไงตัวพาสเล่เนี่ยสำหรับบรรยากาศแบบนี้ก็จะช่วยในเรื่องของป้องกันหวัดด้วยแล้วก็เมนูนี้วิตามินซีค่อนข้างสูงแล้วก็ในกล้วยเนี่ยกล้วยน้ำว้าเราก็จะมีวิตามินบี สำหรับผู้ที่ต้องการวิตามินแล้วก็ เป็นเมนูที่ย่อยง่ายก็คือซึมซับเข้าสู่ร่างกายง่ายๆแบบนี้วันนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเมนูนี้ทำไม่ยากเพียงแต่คุณมีเครื่องปั่นที่บ้านแล้วก็มีน้ำน้ำนี่ก็เป็นน้ำดื่มธรรมดาเป็นน้ำเย็นก็ได้แล้วก็ ผลไม้เราใช้ผลไม้สด อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เราเริ่มด้วยแอปเปิลเขียวนี่แอปเปิลเขียวเนี่ยก็จะลดอนุมูลอิสระแล้วก็มีรสเปรี้ยวได้วิตามินซี อ่า เราใส่ประมาณสักครึ่งลูก วันนี้เราจะทำต่อหนึ่งที่ อ่า มาดูง่ายๆ หั่นกันเลย แล้วหลังจากนั้น เราก็จะใช้ ตัวนี้แอปเปิลแดงแอปเปิลแดงเนี่ยจะให้รสหวาน แล้วก็ในส่วนของแอปเปิลเนี่ยก็ยังมีไฟเบอร์สูงด้วยเมื่อท่านรับประทานเมนูนี้แล้วก็ทำให้ท่านเนี่ย รู้สึกว่าอิ่มขึ้นมาในระดับหนึ่งก็สามารถแทนอาหารมื้อเช้าได้เลยเช่นกัน เอาละต่อไปนี้ก็จะมีสับปะรดนะแล้วก็มีกล้วยแล้วก็มีแอปเปิลเดี๋ยวเราจะเริ่มใส่กันก่อนว่าเราใส่อะไรกันก่อนดีส่วนมากหลักการใส่เนี่ยเราจะใส่ผลไม้เนื้อแข็งลงไปก่อน อ่า เราก็ใส่ลงไปเลย ท่านทราบหรือไม่ว่าแอปเปิลเนี่ยจริงๆแล้วถ้าหากว่าเราได้แอปเปิลออร์แกนิกหรือว่าแอปเปิลที่ ไร้สารแล้วเนี่ย เราต้องทานทั้งเปลือกเพราะว่าคุณค่ามันอยู่ที่เปลือก แล้วก็ใส่สับปะรดลงไป อันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยย่อยแต่ถ้าหากว่าบางท่านที่มีอาการเป็นโรคกระเพาะอาหารหรือกรดไหลย้อนก็อย่าเพิ่งรับประทาน สับปะรดนะเพราะว่ามันจะช่วยทำให้กรดเนี่ยมันมากขึ้นอ่าแล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่กล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้าท่านสามารถ แช่เย็นได้แล้วแช่ไว้ในช่องฟรีซได้เหมือนกันเป็นการถนอมอาหารกล้วยน้ำว้าเนี่ยจะช่วยทำให้มีรสหวานแล้วก็ทำให้เมนูเนี่ยกลมกล่อมมากขึ้นนะอ่ะเสร็จแล้วใช่ไหมทีนี้ เราก็ ใส่เรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่ผักลงไป อ่า ลองดูว่าไม่ยากวิธีตวงก็ใส่ประมาณ นี่เลย หนึ่งกำมือ ถามว่าสีเขียวให้ประโยชน์อย่างไรสีเขียวเนี่ยจะช่วยทำให้ร่างกายเนี่ย ได้รับ เป็นพวกคลอโรฟิลล์นะคลอโรฟิลล์เนี่ยมีประโยชน์ทำให้เลือดเนี่ยเม็ดเลือดสมบูรณ์อ่าแล้วเราก็มา หั่น ออกเป็น ชิ้นเล็กๆอ่าแล้วเราก็ใส่ลงไป อ่านะ แล้วเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำไปนี่ ประมาณสี่ออน อ่า นะเพื่อที่จะให้ ปั่นได้ง่ายขึ้นเอาละ ถ้าหากว่าท่านอยากได้รสชาติที่ออกเปรี้ยวนิดๆหลังจากปั่นเสร็จแล้ว ท่านสามารถบีบมะนาวลงได้อีกนิดนึง อ่า แล้วก็ใส่เครื่องพร้อมปั่นเลย อ่าเช็คดูปิดฝาให้เรียบร้อยนะ ปั่นละ อืม อ่าสำหรับเครื่องปั่นโดยทั่วไปเนี่ยเราจะขอให้ปั่นสองครั้งเพราะว่าในส่วนของตัวกากใยไฟเบอร์เนี่ยเขาต้องการความละเอียดที่มากขึ้นและใช้เวลานิดหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะปั่นอีกสักครั้งหนึ่ง เอาละที่อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าถ้าหากต้องการเพิ่มรสชาติอีกนิดนึงเราเติมมะนาวเข้าไป แล้วน้ำผลไม้ของเราก็จะรู้สึกได้รสชาติมากขึ้นเห็นไหมว่าวิตามินซีสูง อ่านี่เดี๋ยวมาบีบกันให้เห็นเลยนะใส่ลงไปไม่ถึงซี่ก็ได้เพื่อเพิ่มรสชาติแล้วก็ มะนาวสดเนี่ยผิวเนี่ยหอมนะจะทำให้รสชาติเนี่ยดีขึ้น สรุปเมนูนี้ก็จะได้ทั้งความหอมอร่อยมีวิตามินค่อนข้างสูงอ่ะทีนี้เราก็ ปั่นขึ้นนิดนึงนิดเดียวให้มันเข้ากันอ่ะพอแล้ว เสร็จแล้ววันนี้ กรีนสมูทตี้เมนูดี มีประโยชน์มีวิตามิน เหมาะกับทุกเพศทุกวัยรับประทานง่ายเพียงเท่านี้ กรีนสมูทตี้หนึ่งแก้วแทนอาหารเช้าได้เลย แล้วพบกันใหม่กับกายใจ Lifestyle Cooking สำหรับวันนี้นัดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ